สาธุถ้าเทวดามีจริงผมขอไปที่ที่มีสาวอวบอึมๆขาวๆสาธุ
สำเร็จตามที่ขอไว้
ค่ะ ได้ค่ะค่ะเท่าที่ส่งไปนะคะได้ค่ะเดี๋ยวแก้ให้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะบอสก็ส่งดับ3ไปป้าขอแก้มาเป็นอีกดับ4นะตลอดนะก็อยู่กับพี่แล้วกันพี่
ครับ
ทำตามบีฟ
ผมฝากด้วยคุณแป้ง
ค่ะบอสคิดเหมือนที่หนูคิดไหมคะ
ก็เบื่อเลยช่วงนี้มันก็งานมันก็รุมเร้าแล้วคุณแป้งเนาะ
เวลาไปเที่ยวใช่ไหมคะบอส
ใช่ช่วงนี้ก็เบื่อผมก็อยากหาเวลาไปเที่ยวแบบผ่อนคลายบ้างอะไรเงี้ย
โอ๊ย หนูเนี่ยเซ็งจริงๆเลยหลายปีแล้วค่ะที่เราไม่ได้ไปเที่ยวกันเลยอ่ะแบบออฟฟิศแบบรวมๆตัวกันแต่เราก็ไม่ได้เที่ยวเงินก็ไม่พอรายได้ก็ไม่พอ โบนัสก็ไม่ได้ออกอุ้ย ก็แค่พูดหมายถึงเฉยๆค่ะ
ไม่ใช่คุณแป้งเดียวโบนัสผมก็เหมือนกัน
ท่านประธานไม่เคยมาเจียดมาเลยเหรอคะบอส
น้อยอ่ะพูดว่าน้อย
พูดแล้วก็นึกถึงนะคะบอสในสมัยอดีตการเราทำบาปทำกรรมอะไรไว้ทำไมเราต้องมาทำงานงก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 ไม่มีอะไรจะเที่ยวได้ขนาดอย่างนี้ไปไหนก็ไปไม่ได้ ขอให้บุญบารมีที่หนูใส่ซองผ้าป่ากฐินตลอด10 ปีที่ทำงานมาเนี่ยให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้หนูได้ไปเที่ยวที่เดิม สาธุ
สาธุ
มองใครวะ
มองของดีมันก็อย่าพูดมากเลยโอ้ ใครอะ
นาคที่ไหนเนี่ย
กูไม่ใช่นาค
จะมาเอาซองอยู่แล้วบอสหาคนที่ไหนมาบวชหน้าจะเอาซองบุญงานบวชอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ใครอะ
หยุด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 
อะไรอะ
ข้าเป็นเทวดาอารักษ์ที่นี่ ข้ามีพลังและมีวิญญาณแล้วก็สามารถปรากฏกายเพราะสิ่งที่พวกเจ้าทำให้ข้าไม่ว่าจะเป็นกรวดน้ำใส่ซองผ้าป่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาอารักษ์ที่นี่ ข้าถึงมีร่างกายที่สมบูรณ์และสามารถให้พรพวกเจ้าได้คนละหนึ่งข้อ
เทวดาจริงป่ะน่ะ
เทวดาจริง
ไม่เห็นหน้าขาวเลย
เทวดาที่ไหนหน้าขาวเทวดาหน้าขาวมีที่ไหนล่ะอันนั้นผีจูออนมึงดูหนังผีเยอะเลยไปป่ะ
ขนมบ้าเลย
บอกว่าเป็นนาคใช่ไหม
ใช่
ไม่ผิดไม่ผิดตายตอนบวชนาคตายตอนบวชนาค
ตายตอนบวชนาค
ใช่ก็เลยต้องใส่ชุดนี้
เป็นธรรมดาใช่ไหมคะจะให้พรเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
อยากไปที่ไหนอยากอยู่กับใครขอได้คนละหนึ่งข้อ
เฮ้ยอ้าว
เจ๋งเลยเนี่ย
นั่นหนูขอก่อน
ไม่ได้
อะไรกัน
ผมเป็นบอสผมต้องได้ก่อน
อ้าวอะไรอ่ะ
รอ
เออ
รอ
ตีเหนียวที่หมาย
อยากได้อะไรว่ามา
สาธุถ้าเทวดามีจริงผมขอไปที่ที่มีสาวอวบอึมๆขาวๆอ่างจากุชชี่อย่างหรูขออ่างใหญ่ๆที่นอนนุ่มๆขาวๆสาธุ
แต่ละเรื่องที่มึงขอนะอีบอส เปล่าค่ะอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ ให้ได้พรสำเร็จตามที่ขอไว้
เฮ้ยหายตัวได้จริงๆด้วยอีบอสมันไปตามที่มันอยากไปจริงๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องตามนั้นเลย
แต่ ทำไมท่านเทวดาไม่เอากลิ่นตัวมันไปด้วยอะครับ
ทำไมอ่ะ
กลิ่นมันยังอยู่เลยเหม็นมากเลยเนี่ย
ไอ้บ้ากลิ่นมันก็เป็นของแบบนั้น
ที่ตะกี้มึงตดกูยังไม่พูดเลย
อ่ะงั้นหนูขอมั่งค่ะคุณเทวดารักค่ะ
เอ้า
เฮ้ยอย่ามายุ่งพี่มาก่อนหนูขอนะคะให้บุญบารมีที่หนูทำซองนะคะที่ใส่ซองให้บอสขี้เหนียวเนี่ยนะคะตลอด10 ปีที่ทำบุญมานะคะขอให้หนูไปที่ที่หนูไม่เคยไปมาเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่หนูเกิดมาอายุ36 ปีหนูยังไม่เคยมีผัวหนูขอไปอะไร
ขอไปนี่สิพี่
ไปไหนอะ
นรก
หนูขี้อะไรล่ะจะไปเดินยังไม่ตายบ้างหนูขอให้ไปในที่ที่มีผู้ชายหน้าตาดีๆแล้วก็เอาอกเอาใจหนูรักหนูคนเดียวค่ะ
นี่
อะไรอีกควรจัง
บ้านพักคนชราไง
โอ้ยไอ้นี่มันคนแก่กูไม่แก่
พี่แก่แล้ว
ตีตายเลยหนูไปแบบนั้นค่ะคุณ
คุกใช่ไหมที่หนูอยากได้
โอ๊ยมันจะมีผู้ชายยังไงคะ
ผู้ชายเยอะๆ
อ๋อในคุกไม่เอาไม่เอาในนั้นหนู
ในคุก
บางฝั่งนะ
ขอแบบว่าผู้ชายหล่อๆแบบมีห้องแอร์เย็นๆแบบ
อืม
เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำหนูตลอดเวลาเลยแบบเหมือนหนูนอนเฉยๆแล้วก็มีคนมาป้อนข้าวป้อนน้ำแล้วค่ะอ่ะ
โอเค
อย่าบอกนะกูส่งไปโรงพยาบาลแก
ไม่ใช่
ก็บ้านบางแคไงพี่
บ้าไม่ใช่ไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วนอนกินข้าวกินน้ำฟรีๆอย่างนั้นค่ะไปบาร์โฮสนะคะบาร์โฮสนะของผู้ชายหล่อๆแบบเกาหลี
โอเคได้ตามนั้นเลย
ไปอีต้วนเนี่ยหายไปไหนเนี่ย
ใครนะ
อีต้วนเนี่ย
ถ้าพูดชัดๆมึงพูดว่า
อีอ้วนเนี่ยหายไปไหนอะ
มึงพูดชัดเลยนะ
เจ็บต่อทำยากไม่ได้
อ่ะคนนั้นไปอาบอบนวดคนนี้ไปบาร์โฮส
ไอ้นี่ตีบะหมี่ ไอ้นี่ไปกินตุ้น
อ่า
ขออะไรก็ได้เหรอครับ
ได้ขออะไรได้หมดเลยสามารถขอว่าจะไปสถานที่ใดและไปเจอคนที่ชอบได้
ที่ไหนก็ได้เลยใช่ไหม
ได้ที่ไหนก็ได้
งั้น ผมขอให้อยู่กับเพื่อนร่วมงานทุกคนเลยขอให้เพื่อนร่วมงานทุกคนมาอยู่ในที่นี้นะแห่งนี้ด้วยเถิด สาธุ
ทุกคนเลยใช่ไหม
ทุกคนเลยครับ
ทุกคนทั้งหมดนี้เลยพูดแล้วนะ
ได้ผมชอบที่นี่
โอเคถ้าพร้อมแล้ว
เอาแล้วเอ้า
ตัวเองอย่าทำเจ๊อย่างนี้
เฮ้ย
นี่อะไรของมึงเนี่ย
มาทุกคนเลย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยมึงทำไมหนูมาอยู่เนี่ยได้ล่ะคะ
เอ้า เอ้ย มานี่ได้ไงเนี่ย
หนูอุตส่าห์ไปขอมาแล้วว่าจะอยากไปบาร์โฮส
ก็มันเป็นคนขอบอกว่ามันอยากได้ทุกคนมาอยู่ที่นี่หมด
ทุกคนอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่หมดเลย
อ่ะเนี่ยอันเนี้ยพอเข้าใจพวกมึงสามตัวคือใครเนี่ย
เอ้า
เรียกมานั่งอยู่ไกลเอ๋ออยู่เลย เนี่ย
พวกมึงสามคนเป็นใครเนี่ย
โดนไล่ออกไปนานแล้ว
แล้วมึงเนี่ยไปว่ายน้ำที่ไหนมาเนี่ยตัวเปียกเชียวไอ้เหี้ย
ก็ไม่ต่างเลย
เอา
เลย
ไปพวกมึงออกไปพวกมึงไปตากล้องไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
เหี้ยไป
เขาหมายถึงนักแสดงให้กลับมา อะไรเนี่ยไหวปะเนี่ยเดี๋ยว
เริ่มปวดหัวแล้วพวกมึงเคลียร์กันเองแล้วกันกูไปละ
เอ้า
อ้าวโอ้โหจะไม่แล้วมึงจะไม่เป็นคนขอพร
เอ้า
ได้
ไปขอพรว่า
ขอให้ทุกคนกลับมา
โอ้ย
ห่วยเอ้
โอ้ยเอ้ยมึงนี่นะ
ย มึงดูเนี่ยกูกำลังเข้าได้เข้าเข็มเนี่ย
มึงรักตรงนี้มากนักเหรอ
อ๋อ เออ เหงา
โอ้แล้วพวกกูเกี่ยวอะไรเนี่ย
เอ้าก็ทุกคนทำงานด้วยกันก็ต้องมานั่งเหงาด้วยกันไง
โอ้ย
โว้ย
เอ้ย